เอานะครับอ่าไอพ่อหนุ่มทำอะไรครับ
มาเปลี่ยนวงล้อครับ
เปลี่ยนวงล้อนี่
ครับ
อ๋อแล้วแล้วพวกยางนอกกับ ยางนอกยางในซี่ลวดเราเปลี่ยนไหม
ไม่ครับ ว่าซี่ลวดเดิมก่อนยางเดิมก่อนได้ไหมครับ
อ๋อได้ แล้วแล้วเอารูสีอะไร
สีดำครับ
อ๋อสีดำ เอานะครับ พวก เด็กๆอาจจะขาดงบประมาณครับก็เลยเอายางเดิมกับซี่ลวดเดิมก่อน แล้วก็ค่อยสวยตามมาทีหลัง จะไปอ้อนตายายก่อน <laughs> ตายายหลับเมื่อไหร่ของเราใช่ไหมไหน
ครับ
เออ อาจอนจัดการทีมงานช่างโอ้วันนี้ทีมงานช่างโอ้เยอะแยะเลย อ่าจัดเลย วันนี้ช่างบุญหอนะครับงัดเต็มที่เลยนะครับ โอ้
ช่างใหญ่ไปไหน
รู้สึกว่าอวบอันกว่าเดิมแล้วเนี่ยช่างบุญหอนี่
โอ้ยสุดท้าย
<laughs> อ่า ส่วนช่างจรก็ ทำความสะอาดดุมนะครับนี่เป็นซี่เดิมนะครับคลายซี่ให้เลย ตามงบประมาณพวกเด็กๆนะครับงบน้อยเราก็
ใช้ซอยไป
ดูแลกันไป
งบน้อยใช้สอยไปก่อน
นั่นแหละ ใช่ว่าจะอยากเปลี่ยนทุกอย่างครับ ในเมื่อเด็กๆอยากสวยเราก็ ถ้าตัวไหนช่วยคลายช่วยอะไรได้เราก็จัดการให้นะครับ ตามงบประมาณของเขา วันนี้ลงของใหม่นะครับทำเลย
ช่างไม่ลูกห้าสามไหมครับ
ลูกห้าสามนี่ รถรุ่นไหน
ร้อยสิบครับร้อยสิบไป
อ๋อเวฟร้อยสิบไอเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูให้ก่อนแป๊บนึง อ๋อมีครับมีอยู่หลายชุดเลย ลูกห้าสามครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวแกะดูก่อนฮัลโหลเบอร์เมื่อไหร่ แหวนริกเก้นเลยนะครับของเรา แหวนริกเก้น ทนนะครับแหวนญี่ปุ่นตัวนี้
แรงมัน มาจับเป็น
อืม เวฟร้อยสิบไอครับ นี่ อยู่ไรนี่เอาไหมครับ
เอาเลยครับ
หนูเอาเลย อยากได้ลูกห้าสามครับทางร้านมีจำหน่ายนะครับ ในราคา พิเศษเลยนะครับช่วงนี้ลูกห้าสามของเรา เหลืออีกประมาณห้าชุดนะครับ ประมาณให้เราเนาะสามสี่ชุด ต่อ ตามตัวกิโลเปล่าเถอะเด้อ โอเคนะครับ เอาปะกินไปด้วย ถอดเมื่อไหร่ ลูกยางตัวนี้น่าจะเปลี่ยนทุกครั้งครับไม่ฉะนั้นมันจะรั่วซึม ระบบคลายครับวันนี้ <laughs> ปกติจะตัดเลยนะครับมาถึงช่างจรเร็วนักเรื่องตัด <laughs> แต่วันนี้ต้องคลาย ส่วนโลนะครับไอ เลือกสีดำนะครับของฟาคอนเรานะครับเลือกสีดำ กระแสดำนะครับ อ้าวครับพ่อหนุ่มวันนี้ต้องการอะไรครับ
โชคครับ
โชคอะไร
โชคช้างครับ
อ๋อช้างชโยเนาะ
ครับ
มีครับเหลือคู่สุดท้ายพอดี อ่าตัวนี้เลย ช้างชโยตัวเหมือน อันนี้นะครับ อะไรพอจะได้นี่ช้างชโยตัวเหมือน
เข้าใจครับ
ให้ราคาพิเศษนะครับวันนี้ เพราะเป็นลูกค้าประจำมาทุกวันเนาะ โอเคครับให้พิเศษเลยใส่กับคันไหนนี่
ร้อยสิบ
อ๋อร้อยสิบไอนะครับ
ลบศูนย์
เอาละครับและแล้ววงล้อหน้าก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีโดดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสวยงาม ดัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงว่าจะเป็นซี่เก่าแต่เราตั้งใจดัดนะครับ อยากให้เจ้าหนุ่มน้อยได้รถ วงล้อสีดำใช้
สวยงามพระพระรามห้า
ถึงจะเป็นซี่เก่าแต่เราตั้งใจนะครับ เพื่อหนุ่มน้อย แห่งบ้าน หนุ่มน้อยแห่งบ้านบัวพระ
อืม
ลูกค้าบัวพระก็ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับร้านทอมอเตอร์ของเรานะครับ เอาใส่บุญหอจัดการ
มันเข้าได้ทุกสี
อ่านะครับดูแล้วก็ ดำดูดูดีนะครับ รถดำโลดำ ยางดำ
บานบานบาน
ค่อยๆขยับกันไปนะครับ เห็นไอ้เห็นไอ้เจ้าหนูน้อยบอกว่าอีกห้าวันนะครับ จะมาดูยางนอกยางในพร้อมโซ่สีครับ พอเสร็จเรียบร้อยเจ้าหนุ่มก็อยากได้สติกเกอร์นะครับทางร้านก็ติดให้เลยวันนี้ ใจดีนะครับติดให้เลย นี่ โดยช่างจอนี่เองก็เนาะ เอาไปแต่สนามแจ้งได้ไหน ตรงนี้ดีกว่ามั้ง เองชอบตรงไหนเอาบอกมา
ล่าง
แต่บางโคลนะ
ครับ
อ๋อเห็นกันนั้นเนาะ <laughs> นี่เลยนะครับ เอารีบตัดสินใจ
ตัวนี้ก็ได้นี่
เออตรงนี้ดูสวยดีว่ะเอาเช็ดใหม่เช็ดใหม่ เอานะครับเปลี่ยนใจนะครับเอาตรงนี้ เจ้าของหลายใจครับวันนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ